สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะฮะ โอ้โหวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ช่วงนี้นนท์นะครับ ผมอยู่นนท์ก็โหร้อนจริงนะ เพิ่งจะกลับมาบ้านเลยฮะ โอ้โห เหงื่อยังแบบ ยังไม่แห้งเลยนะ <laughs> เห็นไหมร้อนมากครับ ถ้าไม่มีแอร์นี่แย่มากนะครับ ก็ วันนี้นะ ก็ได้พระนะครับกรมตำรวจเนื้อเงินนะ มาสามองค์นี่นะครับ กล่องอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ นี่นะครับ ได้มาสามองค์แบบนี้นะ ใครมีผมก็รับเช่านะครับ ได้มาสามองค์ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมแจ้งนิดนึงนะ หนังสือเนี่ยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ นะหนังสือพระพุทธโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะ อันนี้มันกลับด้านเนาะ ไม่เป็นไรเนาะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ นะสามารถแอดไลน์ผมนะครับ มาสั่งซื้อได้นะครับ ตอนนี้มีลูกค้าสั่งมานะครับ พอสมควรเลยนะครับ นี่ นะครับ อันนี้เป็นหนังสือตัวอย่างนะครับ นี่ผมเอามา แต่เดี๋ยวถ้าไม่ไม่ไม่ใช่ตัวอย่างหนังสือจริงเนี่ยแหละครับ นี่แต่เป็นเป็นเป็นอ่าฉบับที่ผมเอามาให้ เอฟ ซี ทุกคนดูบ่อยๆนะครับ นี่ นะครับ ใครที่เป็นลูกค้าแล้วก็อยากจะได้หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็แอดไลน์ผมนะครับ หรือจะใช้เบอร์ผมก็ได้นะ ใช้เบอร์ผมนะครับ แอดไลน์โดยค้นหาแบบเบอร์นะฮะ นะครับ แล้วคุณก็ทักมาหาผมได้เลยนะ ว่าต้องการหนังสือนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะส่งเลขบัญชีไปให้นะครับ ชื่อผมจะต้องปิยณัฐต่างมงคลเท่านั้นนะครับ นี่ นะครับ ราคาเล่มละสี่ร้อยสิบบาท รวมจัดส่งนะครับ นี่นะครับ วันนี้ไปส่งให้ลูกค้านะ <laughs> ลูกค้าอยู่ อยู่เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นตำรวจนะฮะ อยู่สภ.ไกลนะนิดนึงนะครับ ก็โดนค่า ค่าส่งไปแปดสิบกว่าบาทเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าผมเอ่อเก็บในในแบบค่าส่งก็คือ cover ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็นะครับ ใครสนใจก็สามารถซื้อได้ แล้วก็บอกอีกอย่างนิดนึงนะฮะ หนังสือผมเนี่ยไม่ได้มีเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางเลยนะครับ จะโอนอย่างเดียวนะครับ ผ่านบัญชีผมปิยณัฐต่างมงคลเท่านั้นนะครับ นะต้องชื่อนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็หนังสือเนี่ยนะครับ คุณไม่สามารถไปหาได้ที่ไหนแน่นอนนะครับ เพราะผมไม่ได้ไปวางไว้ที่ไหนนะครับ ไม่ได้ไปวางแบบมีตัวแทนหรืออะไรอย่างนี้นะ ผมส่วนมากผมจะให้เอ่อจะจำหน่ายให้เฉพาะสายตรงคนที่ชื่นชอบหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นส่วนใหญ่ขายผ่านออนไลน์เท่านั้นนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นหนังสือ เล่มแรกและเล่มเดียวของวงการเลยนะ ที่รวบรวมเฉพาะหลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ ปัจจุบันผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับ ใครที่ทำแบบเกี่ยวกับรุ่นนี้โดยเฉพาะนะ ผมคิดว่าไม่มีนะ อาจจะมีแซมๆนิดหน่อยนะครับ ไปเหมือนแบบว่าแทรกในพวก หนังสือของเซียนใหญ่ๆอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างนะครับ แต่ทำเป็นเล่มแบบ จำนวนประมาณร้อยแปดหน้าพิมพ์สีอย่างดีเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะตอนนี้นะครับ โอเคนะก็เดี๋ยวมาดูพระกันเลยนะว่าผมได้พระ ลักษณะยังไงอะไรกันบ้างนะ โอเคนะครับก็นี่นะเป็นแบบ นะครับที่ผมเช่ามาสามองค์นะครับนี่ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีละองค์นะครับก็เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยแล้วกันนะ นี่ดูไปพร้อมผมเลยแล้วกันนะครับอ่ามีคนนะครับทักผมมาว่านะหลวงพ่อโสธรเนี่ยยังพอที่จะซื้อเก็บหรือเช่าเก็บได้ไหมผมก็ต้องบอกก่อนว่า สามารถที่จะซื้อเอ่อเช่าเก็บได้นะครับนะแต่ผมว่านะตอนนี้นะครับอยากจะให้เช่าเพื่อไว้บูชาเป็นสิริมงคลของตัวเองมากกว่าถ้าเก็งกำไรเนี่ยนะครับคุณก็ต้องพูดง่ายๆนะคุณก็ต้องมีลูกค้านิดนึงนะครับบางทีคุณอาจจะเอ่อเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะมีอยู่ในแวดวงที่ นะครับแวดวงที่เขาเล่นพระหรือเขาต้องการพระอย่างเงี้ยนะครับคุณก็สามารถนำไปปล่อยนะครับทำกำไรได้นะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีลูกค้าไม่มีช่องทางเลยนะครับก็ไม่ได้แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรอะไรขนาดนั้นนะฮะ เช่าเพื่อใช้แล้วก็เพื่อเสริมเอ่อเขาเรียกอะไรเสริมนะครับตัวเองนะครับให้แบบเขาเรียกว่า เอ่อให้เราสบายใจนะครับแบบนี้ดีกว่านะผมแนะนำแบบนี้นะครับแล้วก็เช่าองค์ที่ชอบนะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูทีละองค์ นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่านะครับท่านนี้ก็ที่เอามาปล่อยก็เป็นลูกค้า ท่านเดิมผมแหละครับก็ช่วงนี้ก็ตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับก็ นำออกมาขายนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู ชัดไหม ไฟอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะนี่นะครับก็เป็นกรมตำรวจแปดสิบปีถ้าใครแบบว่าอยู่ในแวดวงหรือว่าอยู่ใน YouTube เนี่ยก็น่าจะเห็นผมแบบค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับกรมตำรวจเนี่ยคลิปส่วนใหญ่ผมแทบจะเป็นกรมตำรวจเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ แบบนี้นะแบบนี้ก็ถือว่าผิวสวยนะครับนี่ นะผิวเดิมแต่ผมดูสภาพพระแล้วเนี่ยอาจจะมีการจับการแบบโดนบ้างนะครับเพราะผิวไม่ได้ขึ้นแบบ มันแบบเงามากนะแต่ก็ ค่อนข้างสภาพดีใช้ได้นะผิวค่อนข้างยังลุ้งอยู่เลย นะ นี่ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับลูกค้าที่อุตส่าห์นึกถึงผมนะ ผมก็บอกเสมอนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าช่วยๆกันนะครับ นี่คุณก็ช่วยผมผมก็ช่วยคุณนะครับต่างคนก็ต่างพึ่งพากันนะครับ ไม่เฉพาะ นะครับลูกค้านะครับผมก็ต้องพึ่งลูกค้าเหมือนกันนะบางทีบางทีลูกค้านะครับก็มีไปบอกแบบ เอ่อญาติพี่น้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่าเอ้ยมีพระอะไรเงี้ยก็มาขายให้ผมเยอะเหมือนกันนะ นี่แบบนี้ อันนี้เป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับหรือเรียกว่าขัดมัน นะครับ ผิวถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อาจจะมีช้ำๆบ้างนะ นี่นะครับ เลขก็เป็นสองแปดแปดสี่เก้าหนึ่ง นี่ เลขก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ผมบอกเสมอนะ คุณหยิบกล้องมาเนี่ย ถ้าเป็นพระเดิมๆเนี่ยสังเกตนะครับ บริเวณในในในเอ่อเขาเรียกว่าในโค้ดที่ตอกลงไปเห็นไหม จะมีความมันนะครับ นะฮะ คือพระบางทีคุณต้องใช้แบบศิลปะการดูนิดนึงนะครับ บางคนเนี่ยไปยึดเอ่อพวกเขาเรียกอะไรนะ เอ่อตำหนิอะไรมากเกินไปอย่างเงี้ย บางทีบางอย่างนะครับ ก็ต้องประกอบ นะฮะมามันก็คล้ายๆพระสมเด็จที่คุณต้องดูพิมพ์เบื้องต้นมานะครับ แล้วก็ดูเนื้อต่อไปนะครับ ถ้าพิมพ์โอเคนะ ถูกต้องก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกัน นะ แบบนี้ นะครับ ใครมีผมก็รับเช่านะ นะครับ สามองค์นี้นี่เช่ามาหลักหมื่นนะครับ นี่นะให้ดูองค์ถัดไป นะครับ อันนี้ก็เป็นขัดมันเหมือนกัน เลขผมเข้าใจว่าน่าจะเลขใกล้ๆกันนะ ก็ลูกค้ามาขาย สามเค ผมก่อนหน้านี้นะ นานมากแล้ว ผมจำไม่ได้แล้ว นะครับ นี่ นะครับ ผิวก็จะใกล้เคียงกันแหละครับ เพราะว่าเลข number ใกล้ๆกัน นะครับ แบบนี้อย่างที่ผมบอกเห็นไหม นิ้วทะลุก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก็ เออผมว่าถ้านิ้วแบบสวยๆเนี่ยก็โอเคแล้วแหละนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปใช้นะ นี่ นะครับ นี่นอกจากใครอยากได้พระแบบโอ้โหจี๊ดๆเลยนะฮะ แบบนั้นก็น่าจะราคาแพงหน่อยนะ นะครับ นี่ นะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ผมก็แนะนำว่า อะไรที่พอจะช่วยๆนะครับ โอ้นะครับ เลขนี้คือสองแปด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 เลยนะ นะแต่เลขท้ายเป็นสี่นิดนึงนะครับ นะครับ ก็เอาออกมาปล่อยเถอะนะ เพราะ จะบอกว่าไง โควิดช่วงนี้ก็น่าจะนานนะครับ ผมว่า อีกจะยาวเลยนะครับ กระทบทุกวงการแน่นอน นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกองค์ อันนี้ผมให้ดูแบบเรียวๆเลยนะ แบบจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบเมคแต่งคลิปอะไรเลยนะ มายังไงก็อย่างนั้นนะ นี่องค์นี้ องค์นี้ก็จะมีเส้นคอแต่ด้านบนเนี่ยนะครับ สีจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นะครับ ก็ถือว่าสภาพใช้ได้นะ นี่ไม่ถือกับแบบ ขี้เหร่นะครับ นะครับ นี่ อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นหน้าเล็กนะ หน้าเล็ก หน้าเล็กนะครับ หน้าเล็ก นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะ ที่อุตส่าห์ยังนึกถึงผมนะครับ นะครับ ไม่ใช่เฉพาะผมช่วยคุณนะ คุณก็มีลูกค้านะครับ คุณก็เอามาส่งให้ผมก็ได้นะ ช่วยๆกันนะครับ องค์ไหนเช่าแพงหน่อยนะครับ ก็ยินดี นะครับ องค์ไหนถ้าสภาพไม่สวย ก็ต้องอาจจะเป็นราคามาตรฐานนะ ถ้าสวยๆผมก็บวกให้แน่นอนนะครับ แต่ราคานะ ผมต้องบอกก่อนว่าราคาอาจจะไม่ได้เท่ากับ ในอดีตแล้วนะ เพราะว่าตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับ นะครับ ก็พระนะฮะ ช่วงที่ราคาแรงๆเนี่ย ผมก็แนะนำให้ เอฟ ซี หลายคนนะ นำพระมาปล่อยก็ไม่ค่อยมีใครนำมาปล่อยนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่นะ ก็ มันดาวลงจริงๆนะฮะ ราคาพระก็ค่อนข้างลง นะครับ แน่นอนในมุมขายนะ ก็อยากจะขายราคาสูง แต่มันก็ค่อนข้างสวนกับเศรษฐกิจนะ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครมีพระนะฮะ หลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะ ผมยินดีรับเช่านะครับ ถ้าคุณยิ่งอยู่นนท์ดีเลยนะฮะ ผมก็อยู่นนท์นะครับ เอ่อ วัดไซใหญ่นะฮะ สามารถนำมาปล่อยผมได้ หรือจะเป็นบิ๊กซีไซน้อยก็ได้อยู่ใกล้กันนะครับ แต่ถ้าเป็นโซนแบบ ทางนู้นเลยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สนามบินน้ำเนี่ยอาจจะเป็นคนละโซนกับผมและ ผมจะอยู่แบบขอบๆและนะครับ นครปฐม ราชบุรีไปกาญจนบุรีประมาณนี้นะฮะ ใครที่อยู่แบบนครปฐม มีพระหลวงพ่อโสธร กรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ มีนะฮะ เอามาขายผมได้นะ ส่วนใครนะ ที่สนใจหลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจ จริงๆเนี่ย ชื่อก็คือพระพุทธโสธรนะ รุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ ใครสนใจนะฮะ หรืออยากจะ ดูพระเป็นนะครับ ทำเป็นอาชีพ สามารถนำหนังสือเล่มนี้เป็นแนวทางนะครับ ได้อย่างดีเลย โดยเฉพาะรูปภาพ ผมบอกว่ารูปภาพ รูปภาพค่อนข้างเยอะ รูปภาพดียังไงนะ เวลาคุณดูพระเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องใช้ตาคุณดูพระ นะครับ เห็นองค์จริงก็จะรู้ว่าองค์จริงยังไง นอกจากคุณไปจับ องค์ปลอม แล้วคนบอกว่าจริงอย่างเงี้ย คุณก็ไปจำมาผิด แต่ในเนี้ยการันตีว่าแท้ชัวร์ทุกองค์นะฮะ แล้วสภาพสวย สวยๆเนี่ยอยู่ในเล่มนี้ค่อนข้างเยอะมาก คุณไม่ต้องเช่าพระแบบ จำนวนหลัก อ่า หลักพันหลักหมื่นเหมือนผม ผมรวบรวมไว้ในเล่มนี้แล้วนะครับ แล้วก็ มีหลายท่านถามนะฮะ ผ่านทางไลน์นะครับ มีเอ่อเก็บปลายทางไหม ไม่มีนะ ผมมีแต่โอนอย่างเดียวนะ เพราะว่าผมขี้เกียจไปยุ่งยาก นะฮะ ค่อนข้างยุ่งยากต้องไปตามนะฮะ นะครับ เพราะผมค่อนข้างนี่ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถามว่า เอฟ ซี ถามว่าคุณแม็ก เอ่อ มีบอกตำหนิไหม เก๊แท้ไหมเนี่ยผมบอกในคลิปนี้เลยว่ามีบอกตำหนินะครับเก๊แท้การดูพิจารณาว่าควรจะต้องดูยังไงนะฮะคือผมบอกในแบบ ถ่ายทอดในแบบที่ผมรู้เลยนะครับไม่ได้เสริมเติมแต่งนะก็อย่างที่ผมบอกว่าคุณดูแบบนี้นะครับถ้าพระมีลักษณะที่ตรงกับรูปนะครับ แท้ชัวร์แต่ถ้าพระองค์ใด มีลักษณะหน้าตาที่ผิดเขาเรียกว่าผิดพิมพ์นะครับอันนั้นคือเก๊ระวังนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเก๊จะค่อนข้างเนียนแล้ว โดยเฉพาะพ่นทราย คมกว่าพระจริงอีกนะครับระวัง นะครับแต่โค้ดเนี่ยก็ยังค่อนข้างยากแล้วก็สภาพผิวเนี่ยทำยากแต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีวิวัฒนาการพระสวยแล้วเขาก็ไปเมคในเรื่องของผิวอีกให้มันดูยากตัวผมก็โดนนะครับโดนมาพอสมควรเลยใหม่ๆผมก็โดนนะเรื่องพระนะครับทำผิวระวัง นะครับนี่ มีบอกนะครับแต่ไม่ได้มีของปลอมในเล่มนี้ให้ดูนะฮะ นะผมแค่บอกแค่ว่าคุณดูเทียบกันในนี้นะครับคุณก็ดูพระแท้เป็นแล้วนะครับนี่ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่นะฮะก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ลูกค้าทุกคนนะยังนึกถึงผมนะครับแล้วก็ ยังพยายามแบบมีพระที่ตกหล่นนะอาจจะเคยปล่อยกับผมองค์นึงนะฮะก็ กลับมาปล่อยกับผมอีกรอบนึงก็ขอบคุณมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะก็ขอบคุณก็แสดงว่าผมนี่ก็ยังแบบโอเคนะลูกค้าก็ยังยังชอบยังแบบ ชอบคอเรานะฮะ โอเคนะฮะ นี่นะครับเล่มละสี่ร้อยสิบบาทรวมจัดส่งนะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ เดี๋ยวถ้าใครนะครับมีอะไรสงสัย ผมจะบอกยังไงดีจริงๆผมอยากไลฟ์นะแล้วก็ให้คนแบบมาถามว่าเอ้ยมันอะไรยังไงนะถ้าเป็นไปได้ผมก็จะตอบเต็มที่แต่เนื่องด้วย กลัวคนดูจะน้อยนะฮะก็เลยทำเป็นคลิปแล้วกันนะครับก็อาจจะไปตามผมดูในหลายๆคลิปนะครับก็เอามาผนวกกันนะหลายคลิปผมก็ สอนดูค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับแล้วก็ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะซื้อหนังสือแล้วต้องการแบบเก็บเงินปลายทางแล้วผมไม่ได้มีบริการอย่างนั้นนะ นะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะก็จะสะดวกเป็นโอนแล้วก็ผมก็ จัดส่งให้นะครับให้ทีมงานจัดส่งไปให้ นะครับแล้วก็ระวังฝากระวังนิดนึงนะใครที่เช่าหาพระ ไม่ว่าจะผ่านทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้โจร เอ่อเขาเรียกว่ามิจฉาชีพแล้วกันค่อนข้างเยอะเข้ามาหาผมก็เยอะนะฮะ คือคนดีๆเข้ามาก็มีนะครับคนที่เป็นมิจฉาชีพเป็นโจรเข้ามาก็ดี นะครับใครก็ตามที่จะซื้อขายผ่านออนไลน์นะคุณให้เงื่อนไขเข้าไปแล้วเขาตอบสนองคุณได้ยากมีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะมากมายอย่างเช่น อ่ะนัดเจอที่นี่ได้ไหมอ่ะไม่สะดวกถ่ายรูปให้ดูได้ไหมเอออย่างนี้ไม่สะดวกนะครับคุณสันนิษฐานเลยว่าคนนี้เป็นโจร นะครับแล้วก็ระวังถ้าเคยซื้อขายพระครั้งหนึ่งแล้วนะครับเอ่อโอเคนะครับก็ส่งพระหรือโอนเงินกันปกติไม่มีปัญหา นะครับครั้งที่สองให้คุณโอนเงินก่อนระวังนะเดี๋ยวนี้มันมีแบบ ซ้อนในซ้อนอีกทีนะต้องระวังผมก็เจอนะครับจริงๆอยากแบบ พวกนี้เราก็อยากแบบตามไปไปแบบถึงตัวเขาเลยนะแต่ก็ นะครับก็เอาเป็นว่าทุกคนถ้าเจออย่างนี้ก็ระวังนะครับแล้วก็พยายามเก็บหลักฐานอะไรให้มันดีที่สุดนะครับพยายามแบบมีเงื่อนไขกับเขาเยอะๆถ้าเขาตอบสนองเราไม่ได้ชัวร์เป็นโจรนะถ้าเป็นไปได้ก็ไป เจ้าที่ก็ไปดูพวกนี้นิดนึงนะพวกนี้เยอะ ผมเจอนะมีลูกค้าโหยส่งพระทองคำนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่าหนึ่งส่งพระทองคำนะครับแล้วก็พวก เนื้อเงินมาให้ผม โอ้ยขายแบบสวยมากแล้วมากสวยมากแล้วก็เหมือนแบบบอกผมว่าให้รออยู่ต่างจังหวัดสระแก้วเดี๋ยวเข้ากรุงเทพมาให้พี่ดูนะพอเข้ามาปุ๊บเฮ้ยพี่ผมจะขายองค์นี้ก่อนอารมณ์แบบ สะดวกโอนให้ก่อนไหมผมบอกเลยว่าผมไม่โอน นะครับผมไม่มีนโยบายโอนก่อน นะครับทุกกรณี นะครับคุณอยากขายพระคุณโอเคราคาส่งพระมาก่อนซึ่งลูกค้าผม ก็ส่งมาเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วหน้าตาผมอย่างเงี้ยนะครับคุณเห็นหน้าเห็นตาผมมีช่อง YouTube มีเพจเพจผมก็ สามหมื่น สี่หมื่น คนแล้วเนี่ย มันก็การันตีได้ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ผมว่า ค่อนข้างเยอะนะครับคุณตามผมได้ง่ายแน่นอนแล้วก็ ฝากมิจฉาชีพนิดนึงนะคุณจะมาหากินกับ กับจริงๆเซียนพระหลายคนโดนนะครับก็คุณก็ระวังตัวไว้นะครับพวกนี้อาชีพที่แบบ พยายามหลอกต้มตุ๋นเนี่ยคุณระวังไว้วันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้รับผลกระทบคืนนะฮะไปทำเขาไว้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ใครสงสัยอะไรนะครับหรือ เอ่อจะบอกไงดีสงสัยอะไรในคลิปหรืออยากให้ผมทำอะไรนะคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับอย่างน้อยก็กดไลค์ไว้นะครับให้ให้มันหลายๆอืมสักร้อยไลค์ได้ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆหรือผมมีคอนเทนต์ดีๆ จะนำมาลงในในเอ่อในช่องนี้ให้นะครับส่วน บางทีอนาคตอาจจะทำคอนเทนต์อะไรที่แปลกใหม่ก็อาจจะต้องติดตามนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ติดตามผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับโหร้อนมากเลยขนาดอยู่ในห้องแอร์นะครับโอเคครับไปแล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกันมีโอกาสเดี๋ยวได้เช่าพระกันแน่นอน บ๊ายบาย